สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ 3 คู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับ คู่แรกในวันนี้นะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันก็เป็นเกมระหว่างนาโปลีครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับสำหรับทีมอย่างนาโปลีนะครับผลงานช่วงหลังนี้กำลังสุดยอดไปเลยนะครับล่าสุดนี้8เกมหลังสุดทุกรายการ พวกเขาชนะคู่แข่งรวดทั้ง 8 นัดนะครับและเกมล่าสุดนะครับคู่นี้เจอมาปรากฏว่าเป็นทางนาโปลีเลยครับที่บุกไปถล่มอาแจ็ก6ประตูต่อ1เลยนะครับนักเตะตัวทีเด็ดของทีมวันนี้นะครับจะนำทัพโดยควารัสเคเลียนะครับปีกชาวจอร์เจียกำลัง top form นะครับวันนี้นะครับจะเล่นร่วมกับทางเออร์วิงโลซาโน่นะครับและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางรัสปาโดรีนะครับก็จะเป็น3ประสานในเกมรุกนาโปลีชุดนี้ก็ถือว่าดีสุดๆไปเลยนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอ่างอาแจ็กซึ่งผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเลยครับในฤดูกาลนี้ 5 เกมหลังสุดลงเล่นปรากฏว่าแพ้คู่แข่งไปถึง 3 นัดด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้ก็มีโอกาสเลยครับที่นาโปลีเล่นในบ้านจะเป็นการชนะอาแจ็กเป็นการย้ำแค้นอีก 1 เกมนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างนาโปลีไปได้เลยนะครับ คู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับขอหยิบยกเกมระหว่างลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเรนเจอร์นะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งแพ้กับอาร์เซนอลไป2-3 ในเกมบิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูลเองก็น่าจะใช้เป็นการเรียกความมั่นใจกลับมานะครับนักเตะตัวหลักของทีมนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับโมซาลาห์นะครับโรเบโตฟีมิโนดาวินนูนเยสครับก็น่าจะเป็น3ประสานในเกมรุกวันนี้นะครับลิเวอร์พูลนี่จะบุกไปเยือนทีมอย่างเรนเจอร์นะครับซึ่งถือว่าไปดูสถิติในการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ29 นัดหลังสุดในการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปรากฏว่าทีมอย่างเรนเจอร์นะครับชนะคู่แข่งที่เพียงแค่3เกมเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับ3เกมหลังสุดที่ลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกปรากฏว่าเรนเจอร์นะครับยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลเองก็ต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาและก็ทีมอย่างเรนเจอร์ก็ผลงานไม่ดีด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่น่าจะบุกไปชนะได้ไม่ยากครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมระหว่างสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสำหรับทีมอย่างสเปอร์นะครับผลงานช่วงหลังอาจจะดู drop ลงมานะครับอาจจะมีสะดุดไปบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูเฉพาะเกมในบ้านเล่นที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับ5นัดในฤดูกาลนี้ปรากฏว่าทีมอย่างสเปอร์ชนะคู่แข่งรวดทั้ง5นัดในบ้านตัวเองนะครับเล่นในบ้านก็ถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับตัวที่เด็ดวันนี้นะครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างริชาร์ลิสันนะครับนักเตะอย่างทางซอนเฮืองมินรวมไปถึงแฮร์รี่เคนนะครับจะเป็น3ประสานในเกมรุกวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ไม่ดีเลยครับเพราะว่า2เกมหลังสุดไม่ชนะใครมาดังนั้นเกมนี้นะครับสเปอร์ได้เล่นในบ้านนะครับผมเชื่อว่าได้ถึงเวลาแล้วนะครับที่พวกเขาจะกลับมาโชว์ฟอร์มสวยหรูอีกครั้งหนึ่งเกมนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็มีทีมอย่างนาโปลีลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ